สวัสดีครับผมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่วัดพระบรมธาตุอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ วันนี้นะครับตอนแรกนะครับพอมาถึงวัดนะครับเราก็ มาเจอจุดแรกนะครับของเราก็คือมา อะไรเขาเรียกว่าของบูชาหลวงพ่อทันใจนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูด้วยกันครับ จุดแรกนะครับของเราก็คือเป็นของบูชาหลวงพ่อทันใจนะครับตอนนี้จะเปิดบริการตั้งแต่เวลาตี 5นะครับจนถึง5 โมงเย็นเลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ของเราก็จะเป็นจุดสำหรับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็เทียนถาดนะครับของเรานะครับมีธูป3ดอกเทียน1เล่มนะครับดอกไม้หรือพวงมาลัย1พวงนะครับตรงนี้ของเรานะครับ ถ้าขอพรธูป3ดอกนะครับ แก้บนธูป9ดอกนะครับถาดผลไม้นะครับตรงนี้เนาะ มีถาดมีชุดใหญ่ถาดผลไม้สังฆทานพวงมาลัย7สี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับตรงนี้ของเราก็จุดแรกนะครับผู้ชมก็สามารถมาที่จุดนี้ก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับมาบูชานะครับอันนี้ก็ใส่กล่องนะครับตรงนี้ตามทำบุญของเรานะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วครับพอทุกท่านได้แล้วทุกท่านก็เดินตามผมมาเลยครับ ก็จะเป็นจุดต่อมานะครับพอได้เสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้ามาที่ ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยประตูตรงนี้นะครับ เราก็จะไปใน เข้าไปแก้บนบางคนเข้ามาแก้บนก็ตรงนี้นะครับหรือไหว้พระขอพรนะครับตรงนี้ในวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ ตามเข้ามาเลยครับ เข้ามานะครับก็จะเป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ บรรยากาศนะครับตรงนี้เข้ามาถึงครับ เราก็จะมาเจอนะครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่มาถึงนะครับท่านก็จะมาไหว้นะครับตรงนี้แล้วก็มาเดินเวียนเทียนนะครับตรงนี้เวียนเทียนนะครับตรงนี้นะครับ มี คาถาบูชาหลวงพ่อทันใจนะครับ หลายคนเผื่อได้ ท่านใดได้แวะมาก็ อย่าลืมนะครับแวะมาไหว้สักการะมาขอพรนะครับ มาขอพรท่านนะครับตรงนี้ นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆด้านข้างครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเจดีย์แล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาดูตรงวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ หลายคนนะครับเข้ามาก็จะมาเดินเวียนเทียนนั่นเองตรงนี้นะครับก็จะมีจุดนะครับตรงนี้ศาลานะครับตรงนี้ มี หลายจุดนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูตรงวิหารหลวงพ่อทันใจกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น มาถึงก็จะจุดธูปเทียนนะครับตรงนี้ขอพรอธิษฐานณจุดนี้ก่อนนะครับของเรานะครับ พอเราจุดธูปบูชาเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ก็นะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมุ่งหน้าต่อที่ จุดนู้นนะครับแต่ท่านใดที่ไม่ได้บูชาดอกไม้มานะครับเรามี ด้านหน้าครับตรงนี้ด้านหน้าเรามีให้บูชานะครับตรงนี้มีดอกไม้บูชาได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าบางท่านอาจจะไม่ได้ บูชามาจากด้านหน้านะครับมาแล้วก็ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับก็จะเข้าไปไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจ ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเข้ามาได้เลยครับตรงนี้ ก่อนไปนะครับเรามี เซียมซีนะครับตรงนี้เนาะอธิษฐานเสี่ยงทายนะครับ เป็นแบบ หยอดนะครับอธิษฐานเสี่ยงทายมีบริจาคได้นะครับ20 บาท50 บาท100แล้วแต่ศรัทธานะตรงนี้เนาะไม่มีการบังคับ พอได้เบอร์อะไรเสร็จแล้วก็จะมีด้านข้างตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ นะครับ ครับดูด้านในครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของเราด้านในนะครับหลวงพ่อทันใจนะครับ เดี๋ยวไหว้สักหน่อยนึงนะครับมาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วก็ไหว้สักหน่อยนึงนะครับ ทุกคน นะไหว้นิดนึงนะครับเป็น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะกุตะกะ จายาริโยเอวังวันตาอะหังวันทามิสัพพทา ตะกุตะกะ จายาริโยเอวังวันตาอะหังวันทามิสัพพทา ตะกุตะกะจายาริโยเอวังวันตาอะหังวันทามิ สัพพทา พอเราไหว้เป็นสิริมงคลแล้วนะครับหลายคนนะครับอาจจะมีการมา อธิษฐานบนบานศาลกล่าวนะครับมาแล้วเนาะมาอธิษฐานบูชาขอพรท่านนะครับก็จะเป็นชุดบูชานะครับก็จะไหว้เสร็จแล้วครับก็รอธูปที่เราจุดด้านนอกนะครับที่จุดด้านนอก ให้หมดแล้วก็มาลานะครับตอนนี้เนาะ ให้มาลาของไหว้ของเราด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ก็คือจะมีขัน นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านดูนะครับตรงนี้เป็น น้ำมนต์นะครับตรงนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้หลายคนก็อาจจะมา หลายคนอาจจะมาเป็นสิริมงคลนะครับตรงนี้กรอกใส่ขวดเป็นสิริมงคลนะครับตรงนี้นะครับเป็น ตุ่มน้ำนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ของเราเนาะเป็นสิริมงคลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพ บรรยากาศด้านในให้ทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับหลายท่านอาจจะยังไม่มีโอกาสได้แวะมาไหว้หลวงพ่อทันใจที่วัดพระบรมธาตุอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะด้านบนนั้นผู้หญิงห้ามขึ้นนะครับตรงนี้นะครับห้ามขึ้นขึ้นได้เฉพาะผู้ชายนะครับตรงนี้ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับตรงนี้ให้ผู้ชมได้ ชมกันนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีไหมครับลงมาก็จะมีที่จุดธูปเขาจะมาจุด ตั้งด้านข้างนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ยังไงว่างๆนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจได้นะครับที่ อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับของเรานะครับ อย่าลืมแวะมากันนะครับ นี่ครับก็นี่ก็ ตรงออกมาถึงนี่ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ หลายคนก็จะนิยมเรามาถึงเสร็จก็จะมาเวียนเทียน3รอบนะครับตรงนี้เนาะเวียนเทียนรอบเจดีย์3รอบนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ไงเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย